สัญญาณบ่งบอกเราว่า ดินเรานั้น อุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ก็คือตัวสัญญาณตัวชี้วัดนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่มาทำแรกๆนะครับ มันไม่มี ไอสัตว์ชนิดอยู่นี้เลยนะครับ หาไม่เจอเลยนะครับ เพราะเป็นทะเลทราย เป็นที่แห้งแล้งเหมือนทะเลทรายนะครับ สัตว์ชนิดนี้ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ย่างอันนี้ ย่างเข้าปีที่ห้าแล้วครับ ย่างเข้าปีที่ห้าทีนี้ไปทางไหนมีแต่ตัวชนิดนี้เต็มเลยนะครับ เนี่ยตามป่าไอ้ตามป่าหญ้าขึ้นมาเต็มเลย เดินไปทางไหนถ้าไม่ดูก็เหยียบแล้วครับ ตัวกิ้งกือกับไส้เดือนนะครับไส้เดือนก็เยอะนะครับ แต่ไส้เดือนนะเราเลี้ยงแต่นี่ไม่ได้เลี้ยงนะครับมาเอง เพราะว่าถ้าดินอุดมสมบูรณ์มีสารอาหาร มีมีอินทรีย์วัตถุให้เขาอยู่นะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาจะกินอินทรีย์วัตถุนะครับ กินเสร็จแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นอาหารพืชนะครับ นะพวกนี้เขากินกินพืช กินอินทรีย์วัตถุแล้วก็ถ่ายออกมาจะกลายเป็นอาหารพืชนะครับ เพราะนั้น สัตว์พวกนี้ ถ้าเขาอยู่ในที่เราแสดงว่าที่เราอะอุดมสมบูรณ์นะครับ นะแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นะเพราะว่าเราสะสมปุ๋ยมันนานนะครับสิ่งที่เราใส่ก็คือ ขี้ไส้เดือนนะครับพอเราเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ เอาขี้ไส้เดือน เทใส่เรื่อยๆ เสร็จแล้วมันก็จะสะสมสะสม ทีนี้เราปลูกอะไรก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับ นะ ก็คืออันนี้เคล็ดลับนะครับในการรักษาดินนะครับ แรกๆก็จะยากหน่อย แรกๆปลูก ไม้กว่าจะขึ้นได้นะครับยากมาก แต่ตอนนี้ ไม่ยากแล้วครับ ปลูกตรงไหนก็ปลูกได้เลย อ่าอันนี้ก็คือ เอามาให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า ถ้าที่ใคร มีแมลงชนิดนี้อย่ากำจัดเขานะครับเพราะเขามีประโยชน์นะครับ เขาจะ กินพืช กินอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักนะครับ